ขายได้
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้เบลก็วิ่งเข้าไปแพ็คของก่อนเลยไปส่งลูกกลับมาแล้วก็คือกระโดดเข้าไปแพ็คของวันนี้ 52 บ้านขอบคุณมากๆเลยนะคะ จัดส่งให้แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับหรือยังไงเดี๋ยวเบลก็จะรีบจัดส่งให้ส่วนน้อยหน่านะคะ ทุกคนค่ะเบลก็ไปหามาให้สดๆวันต่อวันเลยก็เก็บมาให้ส่งกันสดๆไปเลยวันต่อวันนะคะ ใครที่รอน้อยหน่าก็รอรับได้เลยก็เป็นน้อยหน่าหนังนะทุกคนเป็นน้อยหน่าหนังที่ว่าชาวบ้านเขาปลูกไว้นั่นแหละเขาก็เก็บขายกันตามบ้านนะเบลก็ไปถามซื้อในรอบๆหมู่บ้านที่ใกล้ๆที่เบลอยู่สวนพี่เขยบ้างสวนคนอื่นบ้างญาติพี่เขยบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเยอะใช่ไหมก็ไปซื้อมาให้วันต่อวันเลย ส่วนเรื่องที่ว่าเบลพูดไปเมื่อวานเรื่องเงินเรื่องอะไรเนาะทุกคนคือเบลอ่ะก็ไม่ได้ใช้เงินเปลืองเบลพูดประชดตัวเองว่าเมื่อก่อนเนี่ยหาเงินอะไรอย่างเงี้ยคิดเสมอว่าถ้าแบบว่าเราแต่งงานไปอะไรอย่างเงี้ยมีแบบว่าสามีเลี้ยงนู่นนี่นั่นเราก็จะได้แบบสุขสบายแต่ว่าเอาจริงแล้วพอเราไปใช้ชีวิตคู่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นคือถ้าเราหาเงินได้เองใช้เงินตัวเองมันก็จะฟินเนาะอะไรแบบนี้อันนี้คือเบลพูด เหมือนว่าเหมือนพูดให้ตัวเองอะทุกคนไม่ได้พูดว่าตัวเองอะใช้เงินฟุ่มเฟือยอะไรอย่างนี้นะคือตัวเบลเองอะก็คือก็อย่างที่บอกนั่นแหละทุกคนเบลก็เก็บไม่งั้นจะได้บ้านหลังนี้เหรอไม่งั้นจะแบบว่ามีเงินให้ลูกเหรอคือเบลก็พูดไปบางทีพูดในไลฟ์สดก็พูดนะทุกคนว่าเงินเดือนออกเนี่ยเราให้แม่ให้เงินเก็บอะไรเงี้ยให้ลูกค่าประกันค่าเทอมอะไรเงี้ยเบลก็บริหารจัดการให้มันคงที่ส่วนใช้จ่ายนะทุกคนวันวันหนึ่งเบลก็ไม่ซื้ออะไรนอกจากกาแฟ45บาทกาแฟ45บาทเนาะบางทีก็กินบ้างบางทีก็ไม่กินให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยให้อนาไปโรงเรียน10บาทให้พี่อดินไปโรงเรียน50บาทอดินเขาก็เอามาเก็บ ใส่กระปุกไว้วันละ20บาทเขาก็ใช้แค่30บาทอะไรเงี้ยน้องอนาก็ standard 10บาทนะทุกคนไปโรงเรียนกินข้าวกินอะไรก็บ้านพี่นะทุกคนนะบางทีก็ซื้อกินเองบ้างบางทีก็ทำกินเองบางทีก็มากินส่วนใหญ่ก็จะมากินบ้านพี่เตยนี่แหละเรื่องใช้จ่ายเงินอะไรเบลก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยหรอกทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นห่วงเบลไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะอันนี้พูดเรื่องจริงวันๆหนึ่งแทบจะไม่ได้ใช้เงินเลยนานๆทีก็จะซื้อครีมถ้าครีมทาหน้าหมดก็ซื้อครีมบ้างซื้อของอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกของกินก็จะเน้นแบบนี้เป็นหลักเนาะส่วนเรื่องใช้เงินฟุ่มเฟือยน่ะมาบ่แน่นอนจ้ะ เบลไม่สำมะเลเทเมาไม่ได้ไปเที่ยวสปาเฮระที่ไหนนะทุกคน คือวันๆก็ไปบ้านพี่แล้วก็กลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ขายของส่งของรับลูกก็ชีวิตประจำวันก็จะเป็นประมาณนี้ อันที่พูดไปเมื่อวานก็คือประชดตัวเองสมัยแต่ก่อนนะ คืออันตอนแรกก็คิดว่าอู้อยากแบบมีนู่นมีนี่คนนั้นคนนี้มาดูแลเราแต่เอาจริงๆพอเราได้มาหาเงินเองทำแบบนี้เองใช้ชีวิตตัวเองเออมันฟินกว่าเว้ยอะไรแบบนี้พูดประชดตัวเองเฉยๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าโอ้ยจะไปซื้อแบบอุ้ยอันนู่นอันนี้ซื้อเล่นอันนี้ไม่นะทุกคนเบลไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นแล้ว เมื่อก่อนนะเป็นใช้เงินฟุ่มเฟือยมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเรามีลูกสองคนที่จะต้องดูแลเนาะเบลไม่ได้แบบขนาดนั้นเลยนะทุกคนเอาเรื่องจริงเลยสาบานเลยไม่ได้แบบว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเลยนะวันๆนี่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยก็คือเนี่ยเติมน้ำมันไปฮับลูกซื้อขนมให้ลูกของเจ้าของกับบ่จักบาท45 บาททุกคนค่ะโอ้ยก็จะกินซ้ำไหนข้าวก็ยังแบบกินแต่บ้านพี่ไปอาศัยแต่เฮียนเพิ่นน่ะบ่ค่อยได้ซื้อกินจักเที่ยค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมถ่ายคลิปก็ไปกินข้าวแต่บ้านพี่นี่แหละทุกคนเบลไป รับน้องอนากลับมาก็ไปส่งของกลับมาเนาะกลับมาก็มาแวะที่บ้านพี่เตยเหมือนเดิมกลับมากินข้าวป้าก็ทำส้มตำไว้กลับมากินจ้ำน้ำปลาแดกน้ำเพิ่นจักหน่อยหนึงทำนั่นก็อิ่มแล้วค่ะ รอรับพี่อดินพี่อดินก็ลงรถมาอานาก็กินข้าวโพดที่ป้าเตยซื้อไว้ให้นะคะผลหมากรากไม้เฮียนเอื้อยก็บ่อืดก็มากินเฮียนเพิ่นนี่แหละค่ะเบลแทบจะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเลย ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้นะมีหลายๆก็ทุ่มใส่ตั้งแต่ค่าเฮียนให้มันจบเร็วๆนะทุกคนค่ะชีวิตเบลก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วเบลวันนี้เบลก็ไปได้น้อยหน่ามานะคะ ที่บ้านของคุณยายที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ในคลิปเลยก็คือเป็นบ้าน ทางเข้าไปสวนของพี่เขยนะทุกคนบ้านตรงข้ามกัน ก็จะเป็นเขาก็จะมีสวนอยู่ข้างหลังบ้านเขาขายน้อยหน่าอยู่หน้าบ้านนี่แหละทุกคนเบลก็ไปซื้อคุณยายวันนี้คุณยายอยู่คนเดียวแกมีลูกมีหลานนะทุกคนคุณยายแกมีลูกมีหลาน แต่ว่าวันนี้นั่งอยู่คนเดียวเบลก็เลยไปซื้อน้อยหน่ากับแกแกก็ว่าเออหยิบเอาเลยเอาใส่ถุงถุงละโลละโลไปเลย จะเอากี่ถุงก็หยิบเอาเลือกเอาเบลก็เลือกลูกสวยๆมาให้ทุกคนแน่นอนใครสั่งน้อยหน่าก็คือรอรับได้เลย เบลให้ป้ามาถอนหญ้าหลังบ้านให้นะทุกคน แกอยู่ว่างๆ เอาป้ามาเฮ็ดเลยจ้าเฮ็ดเลยหลังบ้านนี่โอ้ โหทำไม่ทันจริงๆค่ะ ต้องให้คนอื่นมาซอยหรอกค่ะหญ้าหลังบ้านก็คือสูงท่วมต้นกล้วยแล้วไม่ไหวกลัวต้นกล้วยจะตาย ล่าสุดต้นมะละกอหลังบ้านตายแล้วนะคะ ทุกคนยืนต้นตายค่ะเสาตาย ขนาดมีลูกตั้งแบบ4-5ลูกนะทุกคนมานางยืนต้นตาย ป้าบอกว่ามันตายแล้วเอาทำไมมันถึงตาย ไม่รู้สงสัยหอยทากหอยทากเยอะทุกคน สงสัยหอยทากกินรากมันมั้งมันก็เลยตายเลย ป้าก็เลิกถอนหญ้าแล้วนะทุกคนเบลก็เลยถามป้าว่าไปเราไปดู ลูกข้าวเม่าดีไหมเบลเห็นเขาเอาลูกข้าวเม่ามาขายนะทุกคนเขาภาษาไทยเขาเรียกมะเม่าแหละทุกคนเบลก็ไปดูใน อินเทอร์เน็ตอยู่ก็จะเป็นต้นที่อยู่ในบ้านนะเมื่อก่อนมันอยู่ในป่าแต่ว่าก็จะมีคนเอามาปลูกไว้ที่บ้านแต่ต้องปลูกต้องนานใช้เวลาหลายปีกว่ามันจะต้นใหญ่ขนาดนี้นะทุกคนเบลก็เลยพาทุกคนมาดูต้นที่ หลังบ้านของคนอื่นนะเนี่ยเขาเก็บไปขายแต่เขาเก็บไปเกือบหมดแล้วต้นนี้ไม่ค่อยมีแต่เขาก็บอกให้เราอยู่ไปอีกบ้านหลังนึงนะมีแบบเยอะเลยอะไรเงี้ยก็เป็นคนรู้จักกันนี่แหละทุกคนเบลก็เลยมากับป้าป้าก็เลยพามาทุกคนนี่เห็นไหมต้นนี้ก็คือแบบปื๊ดยางหลายเลยหอยโอนต้นเอ็นเต้นกิ่งมันเยอะมากจนกิ่งมันหักอะทุกคนหักลงมาเลยแบบหักลงมาเลยแล้วมันเยอะมากๆเลยใครอยากได้มะเม่าเนี่ย
ถุงหนึ่งมีครึ่งโลครึ่งใบแดงเท่านั้นทุกคนค่ะ อร่อยอร่อย
รสชาติของมะเม่านะทุกคนมันค่อนข้างที่จะออกเปรี้ยวเนาะเอาไปกินส้มอะนะใส่พริกเกลือใส่อะไรนะแต่ถ้ามันเป็นสีดำๆอะมันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะแต่ถ้าเป็นแดงๆเงี้ยมันจะเปรี้ยวคือเอาไปกินแบบว่าเป็นของเปรี้ยวนะรสเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเอาจะอร่อยมากเลยนะคะทุกคนวันนี้ก็จะให้ป้าเก็บให้นะคะเพราะว่าคุณยายบอกว่าขึ้นไปบนโอ่งอะเบลไม่น่าจะขึ้นได้ <laughs> ไม่กล้าขึ้นของเขาหรอกทุกคนก็เลยป้าก็เลยจะขึ้นไปแทน แกก็แข็งแรงดีนะป้าเบลทุกคนอายุ 63 ปีแต่ว่าทำงานนี่แบบเปิดยางขึ้นภูเขานี่สองลูกสามลูกบ่เคยหวั่นค่ะก็คือเก่งมากไอแข็งแรงขั้นสุดเลยป้าไปไซไปเฮ็ดอีหยังนี่ทำมะทำแม่งเหนื่อยอยู่นะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ค่อยพูดแต่ก็ทำเพราะว่าถ้านั่งอยู่เฉยๆนะมันก็จะเหนื่อยมากกว่านี้แกบอกเบลนะทุกคนแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆทำบ้างพักบ้างทำบ้างคือร่างกายมันก็จะกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลานะป้าบอกว่านั่งนิ่งๆไม่ค่อยเป็นตั้งแต่เป็นสาวแล้วตั้งแต่ โตได้ใหญ่มากเพิ่นกะบ่เคยนั่งอยู่ซื่อๆจักเที่ยนะก็เป็นลูกสาวคนโตด้วยนะทุกคนก็ทำตั้งแต่ฮู้จักความก็คือเฮ็ดเลยพ่อแม่พาทำก็คือทำจนถึงทุกวันนี้นะทุกคนแกไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะเบลยอมยอมจริงๆยอมป้านี่แหละคือตัวอย่างที่ดีตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะทุกคนไม่เคยเห็นป้าอยู่นิ่งๆเลยตั้งแต่เบลเป็นเด็กก็คือไปด้วยกันไปปลูกพริกที่สวนที่นาอย่างเงี้ยก็ไปเดินในป่าในเขาไปหาเห็ดเงี้ยไปก็ไปกับป้าก็คือเป็นตัวอย่างที่ดีทำมาหากินทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยคือรู้จักเก็บรู้จักใช้คือต้องหาต้องสร้างไม่งั้นเราก็ไม่มีเพราะว่าเราเกิดมาต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันเนาะทุกคนตัวเราเองก็ต้องหาต้องทำไม่มีใครอยู่เฉยๆแล้วแบบเงินมันลอยมาหรอกขนาดเป็นคนร่ำคนรวยก็เฮ็ดงานอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะค่ะตกเย็นมาเบลก็มานั่งเป็นแอดมินสักพักหนึ่งนะทุกคนแล้วก็มา รับออเดอร์จากลูกค้าพอว่างนิดนึงเบลก็ไปล้างถ้วยล้างจานแล้วก็มาเก็บกวาดบ้านตรงมุมนี้ มุมนี้ก็คือเบลเก็บไว้ตั้งแต่วันนั้นบ่ทันได้เก็บอีกอยู่กับมาเก็บค่ะ เก็บวันไหนว่างก็มาทำวันไหนไม่ว่างก็เอาไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะทุกคน อันไหนที่เบลไม่ได้ใช้เบลก็จะเอาไปไว้ที่ขยะหมู่บ้านเลยนะทุกคน เอาไว้มันก็หกงูเงี้ยวเขี้ยวขอกับมารุกรานเนาะค่ะ วันนั้นก็คืองูตัวเล็กเข้ามาทุกคนโอ้ยฟาดกันบ่ยั้งเลยค่ะ ทุกวันนี้แทบไม่กลัวอะไรเลย เมื่อก่อนเนี่ยอึ่งอ่างอ่ะเบลกลัวมากไอ้ไม่ใช่อึ่งอ่างเขาเรียกเขียดตะปาดไหมทุกคน นั่นแหละที่มันชอบเกาะอยู่บนผนังในห้องน้ำน่ะ ตอนที่ว่าเบลไปหาแม่ที่สุราษฎร์ใช่ไหมแล้วไปเช่าห้องให้แม่ แล้วเป็นห้องเช่าใหม่อ่ะทุกคนแล้วในห้องน้ำอ่ะมันก็จะข้างหลังมันก็จะติดกับสวนยางใช่ไหมแล้วไอ้เขียดตะปาดตัวเนี้ยมันชอบมาเกาะอยู่ที่ผนังห้องน้ำวันนั้นเบลไปเข้าห้องน้ำแล้วทีเนี้ยมันก็เกาะเบลออกจากห้องน้ำบ่ได้ค่ะทุกคน เบลออกจากห้องน้ำไม่ได้มันก็เกาะแล้วก็มองตาเราลิกลักลักคือเราจะไปยังไงก่อนเบลก็เลยตะโกนเรียกแม่ดีแต่พ่ออยู่ตรงนั้นน่ะพ่อแกก็เลยรีบเดินมาเปิดประตูแม่ก็ตกใจว่าลูกเป็นอะไรทำไมถึงตะโกนเสียงดังเบลก็เรียกตะโกนแบบพ่อช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนคือกลัวมากแต่ทุกวันนี้เหรอค่ะมึงมาเราเขียดตะปากจะฟาดมึงมาอย่างเลยมากระโดดใส่เบลลองดูสิมันชอบมากระโดดใส่เรานะทุกคนแบบมันกระโดดได้ไกลมากถ้ามันไปประกวดโอลิมปิกนะมันชนะเลิศเลยนะเขียดตะปาดเนี่ยเบลไม่ได้พูดเล่นนะทุกคนมันกระโดด ไกลมากเลยทุกคนแล้วมันชอบกระโดดใส่เราด้วยเบลไม่ชอบเลยทุกวันนี้งูเหรอจะนู่นจะนี่เหรอฟาดเลยจับยังได้ฟาดอย่างเดียวค่ะมึงสิมารูปแบบใดแต่ว่าวันนั้นน่ะงูเข้ามามันไม่ได้ตัวใหญ่มันไม่ได้เลื้อยเข้ามาในบ้านนะทุกคนมันอยู่ตรงเขาเรียกอะไรอะตรงไดปั๊มน้ำน่ะเบลเห็นแต่หางมันทีนี้เบลก็เอาสเปรย์ไบก้อนน่ะมาฉีดนางนางก็แบบเลื้อยไปแบบงงมึนๆงงๆได้กลิ่นสเปรย์นั้น
เบลก็เลยจัดการนางซะทุกคนเอาอย่าว่าเบลทำบาปเลยมันก็จริงเพราะว่าถ้าเราไม่ตีนางนางก็กัดเราทุกคนเราก็ต้องเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขาก็จะมากัดลูกเราบอกเลยว่าอย่าเข้ามาฝนมันตกด้วยแหละทุกคนเลื้อยมาจากไหนก็ไม่รู้นี่แหละที่เบลอยากให้ป้ามาทำหญ้าให้เพราะถ้าหญ้ามันขึ้นเยอะๆน่ะมันมีแน่นอนทุกคนมันก็ไปเรื่อยแหละเพราะว่าเราอยู่บ้านสวนเนาะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยพวกสัตว์เลื้อยคลานอะไรอย่างเงี้ยจะตัวเล็กตัวใหญ่เราไม่รู้แต่ก็ระวังไว้ก่อนนะทุกคนมันเข้ามาได้หมดไม่ใช่เฉพาะบ้านเบลทุกบ้านเจอแบบนี้หมดนะทุกคนเราก็ระวังเอาเราก็ระวังเอาทุกวันนี้เบลเจอบ่อยจนชินแล้วแหละทุกคนมาโหลดเบลก็บ่ย่านแล้วจ้ะอานากับอดินเขาไม่เคยเห็นเจอจริงๆหรอกทุกคนมีแต่เบลเห็นก่อน แต่ก็กลัวอยู่ถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่มันก็ทำไงได้อะทุกคน เราก็มาอยู่บ้านแล้วเนาะเขาเข้ามาเราก็จัดการเอาระวังเอาทุกคน ส่วนเรื่องยาที่ทุกคนบอกมาว่าเบลขวดยานู่นนี่นั่นเนาะเบลก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เป็นห่วง ไม่ใช่ว่าเบลไม่เก็บนะทุกคนขวดยาที่มันวางไว้นะมันหมดแล้วค่ะ มันเบิดแล้วเนาะมันหมดตั้งแต่อดินอนาเป็นไข้รอบแรกรอบสองนะมันหมดไปแล้วแต่ว่าเบลยังไม่ได้เก็บเฉยๆทุกคนเบลไม่ได้เก็บนะเบลไม่ได้เก็บออกซื่อๆจ้ะนี่แหละเบลก็เก็บทิ้งแล้วนะคะ อย่าเพิ่งบ่นเบลเด้อเบลเก็บแล้วค่ะเบลก็มาทำความสะอาดตรงมุมนี้ด้วยเพราะว่าเบลก็ไม่ได้ทำความสะอาดบ้านนานนะทุกคนแค่กวาดถูๆที่ว่าเราอยู่เฉยๆแต่มุมที่ว่าจะเก็บกวาดจริงๆจังๆเบลก็ยังไม่ได้ทำเลยเนาะทุกคนเนี่ยเก็บตรงนั้นไปไว้ตรงนี้เก็บตรงนี้ไปไว้ตรงนั้นส่วนพวกเรื่องยาน่ะถ้าลูกเป็นไข้เบลก็ซื้อให้กินใหม่เลยไม่ได้แบบเอาวันเก่ามาให้กินนะทุกคนถ้ารู้ว่าเป็นไข้เนี่ยก็คือให้กินใหม่เลยแล้วยาที่ว่ามีที่ว่าเอามากับหมอที่ไปคลินิกมามันคือกินหมดหมดแล้วก็หายเลยนะทุกคนเป็นยาฆ่าเชื้อเป็นยาลดน้ำมูกคือกินจนหมดนะแล้วก็หายพอลูกหายแล้วมันก็หมดพอดี เบลก็เลยเอาไปตั้งไว้ตรงนั้นก่อนทุกคนเอาไปตั้งไว้ตรงนั้นแต่ว่ามันหมดแล้วเบลก็เก็บทิ้งแล้วนะคะเก็บทิ้งแล้วค่ะอย่าฝ่าจมให้เบลเด้อเก็บกวาดแล้วนะคะวันนี้เก็บกวาดออกอย่างดีเลยบ่มีหม่องใดสกปรกเลยมื้อนี้เก็บออกปัดอันใดที่บ่ใส่ก็คือเก็บทิ้งให้หมดเลยค่ะทำความสะอาดมุมนี้เสร็จเรียบร้อยข้าวที่เราหุงไว้ก็สุกพอดีนะคะวันนี้เบลได้ปลานิลย่างเกลือปลาตัวเล็กนะทุกคนไม่ได้ปลานิลตัวใหญ่เป็นปลาที่เขาไปหามาได้จากในหมู่บ้านในแม่น้ำแถวนี้นี่แหละก็เอามาปิ้งกับย่างเกลือหอมๆเลยนะคะก็มาให้ลูกกินเขากับข้าวฮ้อนๆเนาะปลานิลปลาทูอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีก้างแล้วก็ค่อนข้างที่จะกินง่ายแล้วก็แกะให้ลูกกินง่ายเบลไม่ค่อยกินข้าวเย็นนะทุกคนก็หลายวันแล้วแหละที่บ่กินนะเลือกที่จะกินข้าวแค่2เวลาเช้ากับเที่ยงบางทีก็บ่าย 3ก็ยิงยาวมาถึงตอนเย็นเลยก็ฝึกให้มันนี่นะรู้สึกว่าเบาตัวขึ้นแต่น้ำถามว่าน้ำหนักลงไหมก็มันก็บ่ลงดอกแต่ว่าก็เฮาก็ฝึกไว้เนาะกินข้าวมื้อละ2คาบกับพ่อมันจะได้แบบว่าสุขภาพดีด้วยตัวเบาด้วยบ่ต้องตัวหนาตึ๊บข้าวนงข้าวเหนียวแล้วก็เว้นบ้างกินบ้างอะไรอย่างนี้ก็กินแน่พ่อค่ำสองค่ำพ่อหายอยากเพราะว่าข้าวเหนียวมันอร่อยนะทุกคนอยู่เมืองข้าวเหนียวด้วยเป็นลูกข้าวเหนียวก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะว่าพี่ก็หุงข้าวเหนียวทุกวันคันเห็นแล้วมันกินมันเตะจมูกแล้วแบบว่ามันหิวข้าวเด้ <laughs> เนี่ยตอนเย็นก็คือแบบกั้นสุดฤทธิ์นะทุกคนแล้วเราก็มีลูกซะด้วยสิ คือเราก็ป้อนข้าวลูกถ้าเราไม่ป้อนลูกลูกก็บ่กินข้าวนะมันก็เห็นข้าวทุกวันนะทุกคนกันตอนเย็นนี่โคตรทรมานเลย จะป้อนข้าวลูกอุ้ยอยากหยิบใส่ปากกับของเด้อุ้ยคือหอมแต่ปลานิ่น <laughs> อยากอยากแต่ก็อดใจไว้ทุกคนกินน้ำหลายๆเอานะคะ ป้อนข้าวลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เบลก็มาจัดแจงแพ็คของอีกรอบหนึ่ง เป็นลูกเซียนท้อที่ยังเหลืออยู่นิดนึงก็มีคนทักมาถามนะคะ ก็ขายไปแล้วเนาะส่วนลูกมะเม่านะคะ เบลก็จะชั่งเป็นครึ่งโลครึ่งโลแบบนี้ มีเยอะมากเป็นช่วงนะ ช่วงนี้ถ้าเป็นหน้าฝนลูกมะเม่าจะออก ถ้าเป็นหน้าร้อนหน้าอะไรก็จะไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีให้กินแล้ว อร่อยมากเลยนะทุกคนวันนั้นเบลก็ส่งใส่แก้วนะใส่น้ำพริกเกลือนะโอ้แซ่บมากว่าเลยน้ำลายออกค่ะทำนู่นหยิบนี่ทำอยู่ตลอดเวลายังไม่ได้พักเลยนะทุกคนทำไปทำมาก็ประมาณ3 ทุ่มเกือบ2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มเนาะเบลก็มานั่งเป็นแอดมินอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาตัดกระดาษรอว่าจะเขียนที่อยู่ เพราะพวกนี้ก็จะแพ็คของพวกน้อยหนาอะไรที่ได้ก็จะเอาไปส่งเนาะทุกคนมักส่วนมะขามเบลจะส่งให้เป็นเมื่อรืนนะคะ เพราะว่าแม่กำลังทำให้อยู่ เดี๋ยวเบลจะไปนัดรับตอนประมาณ4 โมงเย็นแล้วตอนกลางคืนก็จะแพ็คของให้ทุกคนอีกรอบหนึ่งแล้วตอนเช้าก็จะค้นไปส่งให้ทุกคนแน่นอนค่ะ ใครที่สั่งมะขามไว้ ก็รอรับเลยเบลก็ขอบคุณทุกๆออเดอร์มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้ก็ทำงานเสร็จอาบน้ำพาลูกเข้านอนนะคะ นอนพักผ่อนกายาพรุ่งนี้ลุยงานต่อค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ